ตอนที่58จวนจิ้งอ๋อง อะ ชิงชิงพูดอะไรผิดไปหรือเพคะ ทำไมพระชายาทรงมีสิ่งน่าลำบากใจเช่นนั้นเล่า ฮะ ใช้เวลาของเจ้าไปเลือกเสื้อผ้าเองเถอะ ข้าไม่สนใจ ขอตัวละ คุณหนู รอข้าหน่อยได้เจ้าค่ะ ไม่อยากเชื่อเลยว่าเรื่องเล็กๆแค่นี้จะทำให้ฉันรู้สึกแย่ได้ ท่านจะไปไหนเจ้าคะ ครัวจวนอ๋อง เฮ้มาถึงแล้ว คุณหนูเรามาทำอะไรที่สวนหลังครัวเจ้าคะ จื้อเอ๋อ เจ้าเห็นกองฟืนตรงมุมนั้นหรือไม่ ยามองครักษ์ไม่ให้ข้าออกไปทางประตู ข้าก็จะออกไปจากที่นี่ ฮะ จะออกไปจากที่นี่ได้เช่นไรเจ้าคะ จื้อเอ๋อไม่ค่อยเข้าใจ ความหมายของข้าคือปีนออกไปจากกำแพงนี้ จองอ๋องก็กักขังข้าไว้ไม่ได้แล้วไง ฮะ อะไรนะเจ้าคะ ปีนกำแพงเหรอ ตอนนั้น ข้าเป็นตัวแทนของชั้นเรียนพละของห้องเรา เรื่องปีนกำแพงเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับข้าละ คุณหนู เรื่องนี้ท่านไม่เพียงแต่พูดเหลวไหลเท่านั้น แต่ยังมีพฤติกรรมไม่ปกติด้วย เอ๊ะ นี่จื้อเอ๋อ ข้าจะไปเดินเล่นที่ถนน ไปเที่ยวเล่นให้สนุกเสียหน่อยเดี๋ยวก็กลับมาแล้วนะ เจ้ารอข้าที่สวนม่วงได้อย่างสบายใจเลย ฮะ คุณหนูเดี๋ยวสิ คุณหนูรีบลงมาเถิด เรื่องนี้จำเป็นด้วยหรือเจ้าคะ ตราบใดที่ท่านก้มหัวให้องค์ชายและยอมรับความผิด เขาจะให้เราออกไปแน่นอนเจ้าค่ะ ให้ข้าไปขอร้องเขาหรือ ไม่มีทาง วันนี้ข้าจะต้องออกไปเดินเล่น เจ้าเลิกเกลี้ยกล่อมข้าเถอะ คุณหนูขอร้องท่านละเจ้าค่ะ รีบลงมาเถิด หากตกลงมาจาก ตรงนั้นจะทำเช่นไรล่ะเจ้าคะ ไม่ เจ้าอย่าปากเสียสิ ฮะ นั่นมัน พระชายา องค์ชายพระชายา เหมือนว่าพระชายาจะนั่งอยู่บนกำแพงพะยะค่ะ ฮะ ใครนะ องค์ชายทรงทอดพระเนตรเห็นพระชายาหรือไม่พะยะค่ะ ฮะ เฮ้อ นางคิดจะทำอะไร ปีนข้ามกำแพงแล้วหนีงั้นหรือ เหมือนว่าจะใช่พะยะค่ะ นี่มันเรื่องอะไร เชื่อนางเลยจริงๆ เฮ้อ อะ ฮะ แย่แล้ว ฮะ ทำไมจู่ๆถึงลืมล่ะ จบกัน ต้องตายแน่ๆ